สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบมมาพาไปค่ะ หลังจากครั้งที่แล้วนะคะ คลิปตุรกี อี พี หนึ่ง เราได้พาทุกคนเดินทางจากอิสตันบูลไปยังเมืองปามุกกาเล่นะคะ ไปชมภูเขาหินปูนสีขาวๆ
อยู่ๆก็มีหิมะ หนาวมากทำไมมึงใส่ขาสั้น <laughs> ทำไมมึงใส่ขาสั้น
หลังจากนั้นเราก็นั่งรถไปคาปาโดเกียไปชมเมืองถ้ำสวยๆนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงครึ่งประเทศของตุรกีกันแล้ว ในคลิปที่สองนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวอีกครึ่งหนึ่งของคาปาโดเกียนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะพาไปเมืองเล็กๆที่มีชื่อว่า Mersin ค่ะ
ตอนนี้เขาคิดว่ากูเป็นดารา เดี๋ยวแบมหาเข้าไปข้างใน อยู่กลางหุบเขา
เสียงน้อง
มันอยู่ทะเลทรายเลย
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ไปชมตุรกี อี พี สอง กันเลย
เมรบา
สำหรับการท่องเที่ยวรอบๆเมืองคาปาโดเกียนะคะ เมืองนี้เขาก็จะมีสองเส้นทางหลักๆให้นักท่องเที่ยวเลือกก็คือ Green Tour กับ Red Tour ค่ะ ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วก็ความชอบของนักท่องเที่ยวเลยค่ะ ซึ่งแบมและไมค์นะคะ มีเวลาเพียงหนึ่งวันเท่านั้น เราจึงเลือกที่จะเดินทางตาม Green Tour ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย Underground City แล้วก็ iharavalley นั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะ
แบมมาตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ใน หุบเขาชื่อว่า อี ฮารี
อีราร่าไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรออีลาลา
อีราร่า
นี่นะคะ เห็นไหมภูเขาสูงๆนี้ ก็จะเป็นหุบเขาทั้งสองฝั่งจะมาบรรจบกัน แล้วก็จะมีลำธารอยู่ตรงกลางค่ะ ตอนนี้เขาคิดว่ากูเป็นดารา หาเข้าไปข้าง
ภายใน iharavalley นะคะ ก็จะมีถ้ำที่ผู้คนเคยอาศัยอยู่จริงๆ มีทำเป็นวิหารหรือว่าทำเป็นโบสถ์คริสต์ค่ะ ซึ่งหุบเขา iharavalley เนี่ยก็เกิดจากการแยกตัวกันของแผ่นเปลือกโลกนะคะ หลังจากนั้นก็มีลำธารเล็กๆไหลผ่านทำให้คนมาอาศัยอยู่ค่ะ
เย่ ตอนนี้นะคะเราอยู่ อยู่กลางหุบเขา
เสียงน้อง
ภูเขาอยู่นี่ ตอนนี้เหมือนเป็นดารา
ชวนกันค่ะ
เข้าไปในโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อ๋อนี่ไงตัวโบสถ์เป็นรูปไม้กางเขน
อือหือ
เหมือนโบสถ์คริสต์ทั่วไป
มองไม่เห็นอะ
เนี่ยเป็นรูปไม้กางเขนเขานะ
อ๋ออ๋อฮะ นอกจากตัวโบสถ์ที่เป็นทรงไม้กางเขนแล้วนะคะ ศิลปะรอบๆโบสถ์ก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังแบบบนถ้ำ รูปภาพทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องราวของศาสนาคริสต์ค่ะ สิ่งนี้เนี่ยบ่งบอกให้เห็นว่าคนในยุคนั้นที่มาอาศัยอยู่นะคะ อยู่ในช่วงยุคไบแซนไทน์นั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับหุบเขา iharavalley ค่ะ ต่อไปเราก็จะขับรถกลับเมืองคาปาโดเกียกันค่ะ
Merhaba
และในระหว่างขับรถกลับเมืองคาปาโดเกียนะคะ พวกเราก็เจอพายุทรายเข้าจริงๆค่ะทุกคน น่ากลัวมากๆเลย
มันอยู่ทะเลทรายเลย
ต้นไม้ต้นไม้
ตอนนี้รถขับหนืดมาก
โอ้ยโอ้ยยังใจเย็นอยู่
ทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง อีกคันเปิดไฟแล้วกูต้องเปิดบ้างแล้ว
เขาเดินได้ไงวะ
แล้วในที่สุดนะคะ พวกเราก็ขับรถจนถึงเมืองคาปาโดเกียอย่างปลอดภัยค่ะ ต่อไปเราก็จะพาทุกคนไปดูอาหารดินเนอร์สุดแสนพิเศษในเมืองคาปาโดเกียกันค่ะ เราสองคนนะคะก็มีโอกาสได้
นี
ทานอาหารประจำเมืองของเขา
่ ว้า
ซึ่งก็คือเคบับหม้อดินค่ะ
อีมุย
อร่อยมากๆเลย และในเช้าวันถัดมานะคะ เราต้องไปคืนรถเช่าก่อนที่จะนั่งรถทัวร์ไปยังเมือง Mersin ค่ะ และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ก็คือตอนเราไปคืนรถเช่าเนี่ย เราลืมเติมน้ำมันให้เหมือนเดิม ดังนั้นนะคะ เจ้าของร้านก็เลยให้พนักงานในร้านเนี่ยพาเราไปยังปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุด แล้วก็ไปเติมน้ำมันแล้วก็กลับมาค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะชาร์จเราแพงมากเลย ซึ่งหลังจากที่เราคืนรถแล้วเนี่ย เราจะต้องนั่งรถเมล์ต่อไปอีกเมืองนึงเพื่อไปสถานีรถทัวร์ หลังจากที่เราเสียเวลากับการเติมน้ำมันไปนะคะ ทำให้เราขึ้นรถเมล์ไม่ทันค่ะ เราก็เลยต้องขึ้นรถเมล์อีกคันนึง ซึ่งมันช้าไปครึ่งชั่วโมงนะคะ ทำให้พวกเราเกือบขึ้นรถทัวร์ไม่ทันนะคะ แล้วก็ถ้าเราพลาดรถทัวร์รอบนี้เนี่ย เราจะต้องรอไปอีก สิบสอง ชั่วโมงเลย แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งในความโชคดีของเราค่ะ ที่มีผู้ชายคนหนึ่งบนรถเมล์สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เขาช่วยพวกเราด้วยการโทรติดต่อบริษัทรถทัวร์นะคะ ให้มาเจอกันที่ไฟแดงหน้าสถานีรถทัวร์ แล้วหลังจากนั้นก็บอกให้คนขับรถเมล์พาพวกเราไปส่งให้ถึงรถทัวร์ค่ะ ก็เป็นอะไรที่ทำให้พวกเราไม่ตกรถจนได้นะคะ ต้องขอบคุณเขาจริงๆค่ะ การนั่งรถทัวร์จากคาปาโดเกียไปยังเมือง Mersin นะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ส่วนวิวข้างทางเนี่ย เราก็จะได้เห็นเทือกเขาหิมะระหว่างทางด้วย สวยมากเลยค่ะ แล้วก็เนื่องจากว่าเมือง Mersin นะคะ เป็นเมืองที่เล็กมากๆเลย ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเท่าไหร่ค่ะ ทำให้บนรถทัวร์เนี่ยจะมีแต่คนตุรกีเท่านั้นนะคะ ตอนที่เราสองคนขึ้นรถทัวร์ขึ้นไป คนบนรถทัวร์ก็ค่อนข้างตกใจที่เห็นพวกเราสองคนนะคะ หลังจากที่ขึ้นรถไปได้ไม่นานนะคะ คุณป้าที่นั่งข้างหลังก็ยื่นขนมตุรกีมาให้ค่ะ แล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นขนมประจำเมือง Mersin เลย แล้วก็บอกพวกเราว่า Welcome to Mersin ค่ะ การเดินทางมาต่างจังหวัดของตุรกีก็ทำให้เรารู้ว่าคนตุรกีน่ารักแล้วก็เป็นมิตรมากๆเลยค่ะ
เกือบตกรถนะคะ โชคดีมาก ตอนนี้กำลังจะไป Mersin แล้ว
และเหตุผลที่เราเดินทางมายังเมือง Mersin ก็เพื่อมาเจอเพื่อนตุรกีที่เคยเจอกันที่ไซปรัสนะคะ เราอยากมาเยี่ยมบ้านเขาก่อนที่เราจะกลับเมืองไทยค่ะ และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงเมืองสุดท้ายของทริปตุรกีค่ะ และอาหารมื้อแรกที่เพื่อนต้อนรับเราก็คืออาดานะเคบับนั่นเองค่ะ ของโปรดของเราเลย
To Hazet. Hazet, say hi. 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 Okay, cool.
กิจกรรมที่เราทำในเมือง Mersin ก็มีไม่มากนะคะ นอกจาก hang out กับเพื่อนแล้วก็ทานอาหารตุรกีอร่อยๆค่ะ นอกจากเราจะได้เจอเพื่อนเก่าจากไซปรัสนะคะ เรายังได้ทำความรู้จักกับเพื่อนตุรกีใหม่ๆ ซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเด็กของฮาเชตนั่นเองค่ะ กิจกรรมที่ทำกับพวกเขาก็คือขี่จักรยานริมสวนสาธารณะค่ะ ซึ่งอยู่ริมทะเลพอดีเลย ระหว่างขี่จักรยานไปก็ชมวิวทะเลสวยๆไป เป็นอะไรที่โรแมนติกมากๆเลยใช่ไหมคะ
ไม่ Hazet.
แต่ความโรแมนติกก็อยู่กับเราได้ไม่นานค่ะ เพราะว่าเกือบขับชนเด็ก
Oh, be careful.
เกือบโดนชนซะแล้วเจ้าหนูน้อย การขี่จักรยานในสวนสาธารณะที่นี่ก็อาจจะงงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าถึงแม้เขาจะมีเลนแบ่งมาเรียบร้อย แต่ว่าทุกคนก็ยังเดินมั่วซั่วอยู่ดีค่ะ
I can't believe that. Can you imagine? I am the manager now.
การได้ใช้เวลาร่วมกับเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็ท่องเที่ยวไปในเมืองใหม่ๆนะคะ ทำให้เรารู้จักวัฒนธรรมตุรกีมากขึ้น รู้จักอาหารของตุรกีมากขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้รู้ด้วยว่าคนที่นี่เนี่ยน่ารักมากๆเลย ถึงแม้บางคนจะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง แต่เขาก็พยายามเข้ามาคุยกับนักท่องเที่ยว พยายามเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวประเทศตุรกีนะคะ ราคาไม่ค่อยแพงเลย เพราะว่าค่าครองชีพของเขาก็ไม่ค่อยแรงถ้าเทียบกับประเทศไทย รวมไปถึงอัตราการแลกเปลี่ยนที่ถูกมากๆถ้าเทียบกับเงินบาทตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อของแบรนด์เนมต่างๆในตุรกีก็จะราคาถูกมากๆค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งของของประเทศตุรกี ถ้ามองไปฝั่งนู้นว่ายน้ำไปสุดเลยก็จะเป็นไซปรัสที่เรา
อือฮึ อือฮึ
อยู่มาแล้วหนึ่งเดือน
You are taking video?
Yeah.
Hi.
Hello.
Today Onur is not here, so I will explain for everything. Welcome to our Asian channel.
พวกเราสองคนอยู่ในเมือง Mersin เป็นเวลาสองวันค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่นานมาก แต่ว่าเราก็มีความสุขมากๆเลยที่ได้เจอเพื่อนๆ
ตอนนี้นะคะก็กำลังลงจาก Mersin ตอนนี้เราอยู่ที่อาดานะกำลังจะบินไปอิสตันบูล
ตอนที่เราบอกลาเพื่อนๆก็เป็นอะไรที่เศร้ามากๆเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่จริงๆ แต่ก็ดีใจมากๆที่ได้รู้จักทุกๆคนเลย และเนื่องจากว่าเมือง Mersin ไม่มีสนามบินในเมืองนะคะ เราจึงต้องเดินทางไปยังเมืองอาดานะ ซึ่งเป็นสนามบินที่ใกล้ Mersin ที่สุด เพื่อบินกลับไปอิสตันบูลค่ะ เพื่อเดินทางกลับประเทศไทยในวันถัดไปค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปตุรกี อี พี สอง ของเรา แล้วก็เป็นการปิดจบทริปตุรกีทั้งทริปของพวกเราเลย ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆของพวกเราสองคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมวิดีโอในช่องแบมมาพาไปนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามวิดีโออื่นๆในช่องแบมมาพาไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มึงจอมันดับอ่ะ
เออมันดับมันดับ แต่ว่าเราเนี่ยสวยมากใช่ไหม โอเคปะ So this is my first time having it. What is it?
Et çökertme.
Et
Çökertme.
çökertme.
Yeah. Taste. Ben salata isteyeceğim ya. Bunun tadını hiç sevmiyorum.
İyi ya, sebze daha iyi.
Sevmiyorum.
Şey yaptık mı?
ไม่ดื้อ